นางกินกับไข่ตอนค่ำ
มาครับพี่น้องครับกินข้าวแลงกันครับพี่น้องครับวันนี้เรามี นี่ครับหน่อไม้ ต้ม เขาเรียกอะไรหน่อไม้อะไร ที่เขาให้ห่อใส่ถุงไว้ เพื่อนบ้านเขาเอามาให้ครับวันนี้เราก็ได้ใช้บริการนะครับแล้วก็ น้ำพริกกะปิ กุนเชียงครับกุนเชียง และนี่ครับ signature ของเราครับวันนี้ ไข่เจียวชะอมครับผม เต็มจานเต็มถาดครับพี่น้องครับไปลุยกันเลยครับพี่น้องครับ ไปลุย กิน หน่อไม้จิ้ม อร่อย มาครับน้อง ดูครับ กุนเชียงครับ แตงกวา ไข่เจียวครับพี่น้อง
ไม่ตก
นะ
ไม่ตกมันจะตก
มาครับ วันนี้ฟ้าครึ้มเมฆหมดนะทั้งวัน แล้วก็ มันฝนจะตกอีกแล้วตกไปแล้วรอบหนึ่งนะ ช่วง เช้าๆนะครับ ตกไปแล้วรอบหนึ่ง ก็ต้องระวังกันให้ดีนะตรงนี้ฝนตก คำโตๆครับพี่น้อง เขาเรียกหน่อไม้นะ ที่เขาต้มใส่ถุงไว้ เพื่อนบ้านมาให้นะ2 ถุง ก็ ให้ตั้งแต่ปีใหม่นะ นี่เดือนมีนา <laughs> คุณจะได้ใช้บริการนะครับอร่อยครับอร่อย หน่อไม้ อ่อนมากเลยครับ แล้วก็ไปต้มน้ำอีกทีเอามากิน ข้าวสั่งมาทำไมไม่ร้อนเนี่ย ดีท่านผบ.ได้อยู่ข้างครับ แต่เป็นทันตแพทย์ไม่อ่านไม่น่าได้ <laughs> เขาไม่ออกสื่อในช่องผมนะเขาจะไปออกสื่อในช่องตัวเอง กุนเชียงก็อร่อยครับ กุนเชียงที่เราไป ทอดในหม้อทอดน้ำมันนะ ก็จะแห้งๆหน่อย กรอบๆนะครับ แล้วก็น้ำมันของเขาจะออกมาในหม้อทอดน้ำมันแล้วก็เอาไป เก็บไว้นะครับเอาไปใช้ได้ แห้งๆนะครับเนาะ ถ้าจะทอดแบบไม่อมน้ำมันก็ต้องใช้หม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ อร่อยครับพี่น้องครับไปลุย ฟินสุดๆ มีแบ่งข้าวมาให้ด้วยนะฮะกินไม่หมดครับ กินกันอยู่สองคนนะไม่ต้องใช้ช้อนกลางเนาะกินกันเองนะ แต่ถ้ามีพวกแกงพวกอะไรแล้วก็ ใช้ช้อนกลางนิดนึงเพราะว่า เนาะ อร่อยมากครับ หน่อไม้มีรสหวานนะรสหวาน อ่อนมากๆ อร่อย
ลองชิมกุนเชียงไหม
กินอยู่ กินแค่นี้ก็พอแล้วครับกินน้ำพริกไข่เจียวเนาะอร่อย ฟินสุดๆครับพี่น้อง <coughs> ท่านผบ.อิ่มนะครับ เอาข้าวมาฝากไว้ผมนะ <laughs> เขาจะไม่ให้น้ำหนักขึ้นได้อย่างไรครับพี่น้องครับ หรือว่า น้ำพริกกะปิ ไข่เจียวชะอม แกล้มด้วยผัก เป็นอะไรที่ ฟินสุดๆนะ ใครกินอะไรกันบ้างก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเนาะ พูดคุยกันบอกไล่กองสิบนะครับพี่น้องครับ เชียงกินกับ พริกกะปิอร่อย หมดแล้วครับ กินข้าวหมดจานละ กินกลับเลยนะตอนนี้ ไข่สักที ผักกินพี่หน่อย เอาละครับ ข้าวหมดจานแล้วครับพี่น้อง ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะครับพี่น้องครับ ไปก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ